สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งครับผมกับ บีบีบารมีพ่อคูณนะครับ บายหลังขามสอนะครับผมนะ วันนี้เราจะมา ชมนะครับเหรียญนั่งพานชนะมารนะครับผมนะเป็นเหรียญนั่งพาน ยอดนิยมอันดับหนึ่งของหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับผม วันนี้เราจะมาชี้จุดจ่ายตังค์นะครับผมนะแล้วก็นะครับ มาชี้จุดนะครับที่เซียนหลายท่านไม่เคยบอกนะครับผม เซียนพระหลายท่านไม่เคยบอกกันนะครับ ตามเทคนิคของผมนะฮะหลังขำสอนะครับผม ตามเทคนิคของผมนะ จับเหรียญนั่งพานชนะมารขึ้นมานะครับผม จับเหรียญนั่งพานชนะมารขึ้นมาดูขอบตัดก่อนเลยครับผมนะ ดูขอบตัดบริเวณนี้ก่อนเลยนะครับตรงขั้นบันไดที่เขาบอกกันหลายๆท่านนะครับผมนะบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับผม จะเป็นขั้นบันไดแบบนี้นะฮะขั้นบันได นะครับ นี่ถ้ามีแบบนี้โอกาสแท้นี่สูงเลยนะพี่นะ เนี่ยครับ จับมาปุ๊บนะครับผมจับมาปุ๊บไม่ต้องไปดูอย่างอื่นเลยพี่นะดู ขั้นบันไดก่อนถ้ามีนี่ค่อยส่องที่อื่นนะครับผม ถ้ามีค่อยส่องที่อื่นถ้าไม่มีนี่คือวางเลยนะครับ คือวางทันทีเลยนะครับเหรียญนั่งพานชนะมาร ดูง่ายมากนะครับดูง่ายมากนะครับ อันดับที่หนึ่งครับเนี่ยหันมาปุ๊บเจอก่อนเลย มีไหมนะครับ มีไหมครับขอบตัดขั้นบันไดแบบนี้นะ นี่เห็นไหมครับ จะต้องมีขั้นบันไดแบบนี้นะพี่นะ นี่นะครับผม นี่ครับถ้าไม่มีขั้นบันไดตรงนี้นะครับนะคือวางทันทีเลยนะครับผม อันดับต่อไปครับผมอันดับต่อไปนะ ให้ดูบริเวณ แก้มขวาหลวงพ่อนะครับผมนะ แก้มขวาหลวงพ่อนะฮะ หรือ ซ้ายมือเรานะครับซ้ายมือเรานะครับ ตรงแก้มนะครับผมนะจะเป็นสะบักครับเขาเรียกสะบักนะ สะบักตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมฮะตรงแก้มหลวงพ่อนะครับผม จากพื้นขึ้นมาจะเป็นสะบักหนึ่งนะ จะเป็นสะบักหนึ่งเห็นไหมก่อนจะถึงแก้มนะครับ เป็นเหลี่ยมเลยนะครับผม ฝั่งนี้ไม่มีนะฝั่งนี้นี่เสมอนะครับผมเห็นไหม แบบนี้นะครับผม แต่ฝั่งนี้เป็นสะบักนะครับเห็นไหม เป็นสะบักผมเรียกสะบักนะคนอื่นเรียกไงไม่รู้นะ เป็นสะบักแบบนี้นะครับเห็นไหม ครับไม่ใช่ที่คางนะไม่ใช่ที่คางนะครับ ไม่ใช่ที่คางนะที่คางนี่เป็นตำหนินะครับ เห็นไหม นี่จะเป็นตะบักนะครับผมจากพื้นขึ้นไปถึงแก้มหลวงพ่อเห็นไหม เป็นตะบักเหลี่ยมๆเลยนะครับผม นะ อันดับ3ครับผมอันดับ3ให้ดูที่ เนื้อเกินบริเวณเส้นนะครับ เนื้อเกินบริเวณเส้นนี้ นี่เห็นไหม ฝั่งซ้ายมือเรานะครับซ้ายมือเรานะ บริเวณซุ้มอ่ะนะครับผมเห็นซุ้มไหม นะครับ เดี๋ยวผมสักครู่นะ นะครับนี่ครับบริเวณนี้นะครับ เฉพาะตรงนี้นะแค่นี้มาประมาณแค่นี้ แค่ปลายเส้นนี้ครับ ปลายลูกศรนะครับปลายลูกศรอันแรกนะครับ บริเวณนี้มาแค่นี้ จะมีเนื้อเกินบริเวณขึ้นเส้นบริเวณนี้นะ เนื้อเกินแบบเหมือนเป็นเส้นที่สองเลยนะครับ ต้องมีทุกเหรียญนะครับมีทุกเหรียญนะมีน้อยมีมากนะครับอยู่ที่ปั๊มนะ ไปดูกันนะครับผม นี่ฮะ เห็นไหม ชัดเจนเลยเห็นไหม เนี่ยเส้นนอกไม่มีนะเห็นไหมจะมีแต่เส้นในนะครับผม นี่ครับเซียนบางท่านเขาไม่พูดนะครับเขาไม่บอก นะครับเขาไม่บอกนะตรงนี้นะ สำคัญนะครับ หนึ่งขอบตัดไปแล้วนะครับขอบตัดที่ดูหลายๆคนแล้วนะครับสองตรงแก้มหลวงพ่อนะครับสะบักตรงนี้นะครับ เห็นไหมนี่ นะครับจากพื้นขึ้นมาแก้มจะเป็นเหลี่ยมเลยนะครับ แล้วก็สามนะครับเส้นในนะครับ เนื้อเกินเส้นในตรงนี้นะครับ สี่ครับจุดจบเลยนะครับจุดจบเลยนะครับผม ให้ดูบริเวณ นะครับขอบตัด อีกจุดหนึ่งนะอีกจุดหนึ่งนะ ที่เซียนไม่บอกท่านนะครับที่เซียนไม่บอกท่าน บริเวณนี้ นะ มันจะเป็นสะบักนะครับผม จะเป็นร่องลงไปนะครับเป็นร่องลงไปแล้วก็โง้งขึ้นมานะครับ ต้องส่องนะครับถึงจะเห็นนะครับ นี่เห็นไหม นี่ครับผมเป็นทุกเหรียญนะครับนะตัวตัดเนี้ยทุกเหรียญนะครับ จะเป็นร่องไปแล้วก็โค้งลึกวื้อขึ้นไปแหลมนะครับ ถึงจะขึ้นไปแหลมนะครับผมเห็นไหม ไปดูอีกเหรียญหนึ่งอ่ะ ตีคู่กันเลยมา ตีคู่ถึงจะรู้นะ จะชัดเจนนะ อันนี้เซียนหลายคนเขาไม่บอกท่านหรอกครับนะ นี่เห็นไหม ชัดเจนไหมจะเป็นโหนกขึ้นมาเลยเห็นไหม นะครับเป็นร่องไปก่อนแล้วก็ขึ้นเป็นโหนกนะครับผม นี่ตรงนี้ครับเห็นไหม นี่นะครับผม นี่นะชนะมารนะครับจบเลยตรงนี้ นะครับ ตอนนี้เหรียญเกมมันกำลังทำตรงนี้แล้วกำลังทำได้แล้วเกือบได้แล้วนะเกือบได้แล้ว นะครับผมมันใช้สบายถูเอาเลยนะครับ นี่ ดูอีกจุดหนึ่งเลยนี่จุดนี้คือจุดจ่ายตังค์อีกจุดได้เลยนะครับ เห็นไหม มันจะเป็นร่องไปก่อนนะครับผมนะเป็นร่องลึกลงไปก่อนนะครับ เห็นไหม นี่ครับมันจะเป็นร่องแล้วก็โง้งขึ้นมานะครับร่องแล้วก็โง้งขึ้นมา ชัดแหละนะเข้าใจเลยเนาะ นะครับ จบนะครับ จบนะครับเหรียญนั่งพานชนะมารพี่นะ นั่งพานชนะมารนะครับ บายหลังคำต่อนะดูง่ายๆไปแค่นี้แหละนะครับ 3-4 จุด นะครับจบเลยนะ อันนี้เทคนิคผมนะใครเอาไปใช้ตามใช้ได้เลยนะใคร จะใช้แบบเดิมหรือจะตามใครอันนี้ไม่ว่ากันนะครับผมนะ กราบขอบพระคุณนะครับผมนะบีบีบารมีพ่อคูณบายหลักคำต่อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบีบีบารมีพ่อคูณบายหลังคำต่อนะครับผมนะ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม